สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป <c oughs> มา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 ,มากินขนมจีนในแคมปิ้งพี่น้องค่ะนั่งมีขนมจีนมานําขนมจีนนั่ากินดีดีเด้ถึงสื่อมาจากร้านไทยเมือน,นันในสองหอเบิร์ดเลยพี่น้องมากินขนมจีนในแคมปิ้งกันค่ะอีนั่งว่าสิฮะพันอ่าพักกระลำปีน้ำแต่ว่ามัน,มนแข็งเนาะค่ะเนาะอีนั่งไปไว้ในตู้เย็นข้างนอกน้ำยาขนมจีนมาจากบานน้ำพี่น้องราดลงไปจานก็ สก็บขนมยำยาไดบ่์นอหน่เนาะยานมันเฮียเว้ยกินในเข้มมันนี่แหละค่ะพี่น้องกินเกินก็บ่เป็นยังรกแคมของเขาเองสามีทนได้อยู่มาได้มาได้มากินขนมกีนไง่ายนั่งบีบน้ำปลาเป็นคนมากินเข้มค่ดติดเข้มเมื่อนีอากาศลบหาองศาพี่น้องขังหอกคืมคืมพี่น้องค่ะสวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้นั่งก่ออ่ดวันทีหนึ่งเนาะเนาะเมื่อนนี่ก่อ บอด้กินปาร์ตี้ยังดอกค่ะเพราะว่าโลกโลกระบาดบามันหลายแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็มีอ่ากินเหล้ากงเล,ล่าเหล้ากับเมาอยู่ะนะพี่น้องเมา,าเดี๋ยวมื้อนี้นางสิปไปหาพีพีคนไทยระหว่างเรามีเห็ดอยู่หลายว่าซั่นเรากเก็บเห็ดช่วงหน้าร้อนก็เราจะแบ่งให้อีะน,ะนั่งนะอีนางก็เลยว่าสิปไปหาเหล้าเนาะค่ะเนาะมีมามีผักผักกับตามมี่ตามเกิดนั่นแหละพี่น้องค่ะบ่ได้มีหยังหลายดอกมีต้นหอมแครอทแล้วก็อันฟันฝ่ามาเด้อข้าวสาวได้เนี่ย ว้ยหิวข้าวพี่น้องกินมื้อนี่กินมื้อข้าวอะไะพี่น้องคะ่ะคนผู้เกานะ่าเนาะโอ้ยจานก็ขึ้นมาแบ่นคักแน่แต่าจานก็ได้น้ำยาก็เลยสีเฮียต่อ,อ,อยาไมา่ใชเหรอหลระบาดก็ได้หลายพี่น้อง มาเด้อกินนมเฮียมาเสิร์ฟแล้วกัน 好，到。 ja bitte auch nicht. ไม่เผิ่ลไว้ที่พงก็สีบริสดทธิ์แล้วอบอสิเหตุขาหม,มูเยอรมันนะพี่น้องขาวิทย์พใยญ่บอกว่าขาหม,มูที่นางซื้อมันเป็นขาหม,มูเข้ม ทอดออกมาไม่สีเข้มพดอ่ะนะต้องเอา,ต,อเอาต้องเอาแบบขาหม,มูสดเอามาเห็ดขาหม,มูเยอรมันเนาะคะเนาะอันฟันป่าพี่งนืม ยังไงน่งแล้วเบิ่งกระตุนกินโคกจักหน่อยค่ะขา,ะายบรีดได้น้ำโคกเนี่ยโอ้ขางนอคือบรรยากาศขึ้นใช่ไหมมีแต่หมอกพี่นนอ ได้รักเอาหมูอาหารแกล้งพญามาหน่อยนึงเลิกกินเมื่อวานเลิกกินมาเบิด mm <laughs> Kia อิ่มเลคะ่ะอิ่มเลยจุกเลยพูดถึงน้ำยาขนมจีนมีแค่ปลาหลอย่างเดียวเครื่องปรุงแซ่บเลยเนาบะบตอมมีอย่างมากมายพี่นอ้องตอนกินว่าเพ็ิดตอนเศร้ากินคือเพ็ดค่ะแตปะ <c oughs> ไปได้พี่น้องเด้เดี๋ยวสิเปไปหาพี่คนไทยกัน วันเรามีเห็ดเก็บไว้หลายว่าชันเราสิแบ่งเห็ดหายประชันพี่น้องเดี๋ยิ่งน่าสิไปหาแววเสือดอกใหม่เอ่อเราน้ำนะคะเนาะงพวกเราจะเสือ,อยังไงเก่งใจเราน่าไปเอาเห็ดเราอย่างเดียวเราน่ารักน่ารักพี่พี่น้องเราเป็นเราเป็นผู้ใหญ่ที่ยี่ดัง คิดว่าอีนางอ,อีนางมีความรู้สึกตราเราแวเราเป็นผู้ใหญ่พ่อเราเว็บบอมเบีนอีนางใส่คำว่าบ่ถือคือคือเราเป็นคนใหญ่เลยที่อีนางไว้วางใจอีนางเคยเราเอา่อให้เราฟังปรึกษาเราตอนที่ีนางมีปัญหาหลายๆรับแม่ตอนนั้นเนาะค่ะเนาะโอ้อีนางขีรียดหมากเลยอีนางบ่รู้จะไปพูดกบักดกไดไบไพาว่ากับพัวกรบบไดไปว่ากับคนอื่นซุมซชีซุมหากรบบไดแล้วเขาเสียตอนหน้าห้าเขาก็จะจังไดล่ะ เป็นห่วงเป็นยห่ข้าวรับดังห้าเขาอาจจะพูดอย่างอืน่นอีย่างประมาณนี้นะพี่น้องเนาะค่ะน้องอีนางกอบรลูสิเป็ปรึกษากับเู้ใดตอนนั้นเครียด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 ลายเครียดลายหาทางออกบ่ได้ก็อีนางก็อีนางกอหูจกกักพี่เราเรา,เราอีนางมีความหูซึกว่าพี่เราเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนใยหนาหนาจ่าเทปเปว่าให้คําแนะนําอีนางได้แต่เราก็ให้คําแนะนําอีนางได้ดีดีเนาะค่ะนาออีนางกอ คือมีความรู้สึกดีๆตอเล่าเนี่ยพี่น้องเนาะบะเลาก็เป็นทั้งเป็นทั้งลูกแล้วก็เป็นทั้งแม่เพราะเราเองก็มีแม่ดูแลแม่แล้วเราเองก็มีลูกสาวที่น่ารักเนาะนนแบบนนค่ะเนาะ่นแบบเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องคลิปโดน,ลน,ะะนแล้วเนาะค่ะเนาะกินขนมจีนพาพี่เพียงน้องมางกินกินขนมจีนในแคมป์บ้านกำลังเนยหน่อยเม้นกนระโปงปวนพี่น้องแล้วพออันคลิปใหม่คะ่ะบ๊ายบาย